รู้ไหมคะว่าไอ้เจ้าของเล่นชิ้นเล็ก ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างลูกเต๋าเนี่ยค่ะเอ่อจริง ๆ แล้วเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติเลยนะคะ แบบย้อนกลับไปได้หลายพันปีเลย จุดเริ่มต้นก็น่าทึ่งมาก เขาว่ามาจากกระดูกข้อเท้าของสัตว์ อย่างพวกแกะหรือควายอะไรแบบนั้นนะคะ ที่คนยุคหินเก่า เขาใช้เสี่ยงทายหรือทำพิธีกรรมอะไรต่างๆสำหรับการคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เราจะมาลองตามรอยเส้นทางของเจ้าลูกเต๋าเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ยุคโบราณเลย ดูว่ารูปทรงมันเปลี่ยนไปยังไงเอ่อแล้วใช้วัสดุอะไรทำบ้าง บทบาทมาในแต่ละยุคสมัยเป็นแบบไหน ก็จะอิงจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจมากคือ เรื่องลูกเต๋ามันเอ่อไม่ใช่แค่ประวัติเกมหรือการพนันเท่านั้นนะครับ แต่มันสะท้อนลึกลงไปถึงวัฒนธรรม ความเชื่อเรื่องโชคชะตา หรือกระทั่งเอ่อวิธีคิดของมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องโอกาส และความน่าจะเป็นที่มันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาด้วยครับ
โอ้ฟังดูลึกซึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้าพูดถึงหลักฐานที่แบบเก่าๆที่สุดที่เจอก็มาจากแถวแถวลุ่มแม่น้ำสินธุ ประมาณเอ่อสามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช แล้วก็ในเมโสโปเตเมียอย่างในเกมที่ชื่อ Royal Game of Ur ที่น่าแปลกใจคือบางอันที่ขุดเจอนี่เออเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือทรงแท่งๆ ไม่ใช่ลูกบาศก์หกหน้าแบบที่เราคุ้นเคยกันตอนนี้
ถูกต้องเลยครับ การเปลี่ยนแปลงรูปทรงนี่น่าติดตามมากครับ จากกระดูกข้อเท้าสัตว์ตามธรรมชาติ ซึ่งแต่ละด้านก็ให้ผลไม่เท่ากันอยู่แล้ว มาสู่ลูกเต๋าทรงแท่งยาวๆ มี สี่ ด้าน อย่างที่เรียกว่า Sky Fifth ที่มีพูดถึงในมหากาพย์มหาภารตะของอินเดีย ก่อนจะค่อยๆ พัฒนามาเป็นทรงลูกบาศก์หกหน้า หรือ ดี ซิก ที่เรารู้จักกันดีนี่แหละครับ ที่กลายเป็นมาตรฐานสากลไป ซึ่งเอ่อเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดในจีนนะครับ
อ๋อที่จีนเหรอคะ
ครับ สังเกตง่ายๆเลยคือ แต้ม หนึ่ง กับ สี่ มักจะเป็นสีแดงเป็นเอกลักษณ์ ก่อนจะแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ทรงลูกบาศก์อย่างเดียวนะครับ ในยุคกรีกโรมันก็เริ่มมีลูกเต๋าทรงหลายเหลี่ยมอื่นๆ ที่ซับซ้อนขึ้นแล้วเหมือนกัน
อือหือ จากกระดูกมาเป็นแท่งสู่ลูกบาศก์แล้วเรื่องวัสดุล่ะคะ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันไหมคะ
โอ้ เปลี่ยนไปตามยุคสมัยตามเทคโนโลยีเลยครับ จากกระดูก งาช้าง ก็มาเป็นดินเผา ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับ คือในไทยเองเนี่ยก็มีการค้นพบลูกเต๋าดินเผาที่เมืองโบราณอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย
จริงเหรอคะ ที่อู่ทองบ้านเราเนี่ยนะ
ครับผม ลักษณะคล้ายกับที่พบในอินเดียเลย แสดงว่าน่าจะมีการติดต่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมานาน
โอ้โห น่าทึ่งจัง
ครับ จากนั้นก็มีพวกโลหะ หินมีค่าต่างๆ ที่ใช้ทำลูกเต๋าสำหรับเอ่อคนชั้นสูงหรือในพิธีกรรม จนกระทั่งยุคปัจจุบันที่พลาสติกกลายเป็นวัสดุหลักไปแล้ว เพราะว่าผลิตง่ายราคาถูก แต่ก็ยังเห็นมีลูกเต๋าดีไซน์พิเศษพิเศษที่ทำจากไม้ โลหะ หรือเรซินสวยๆสำหรับนักสะสมหรือเกมเฉพาะทางอยู่เรื่อยๆครับ
การเลือกใช้วัสดุเองนี่ก็อาจจะสะท้อนสถานะหรือความเชื่อบางอย่างในยุคนั้นๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ จากแค่กระดูกหรือดินเผามาเป็นหินมีค่า มันคงไม่ใช่แค่เรื่องความทนทานแน่ๆ พัฒนาการทางรูปทรงแล้วก็วัสดุนี่ก็น่าทึ่งแล้วนะคะ แต่เหมือนว่าลูกเต๋ายังไปจุดประกายเรื่องที่เอ่อยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลย คือในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เนี่ย ลูกเต๋าธรรมดาธรรมดาที่ใช้เล่นพนันกันนี่แหละครับ กลายเป็นตัวจุดประกายให้นักคณิตศาสตร์อัจฉริยะชาวฝรั่งเศสสองคน คือบลาส ปาสคาลกับปีแอร์เฟมา หันมาสนใจศึกษาปัญหาความน่าจะเป็นที่เกิดจากการทอดลูกเต๋าอย่างจริงจัง จนกระทั่งนำไปสู่การวางรากฐานของทฤษฎีความน่าจะเป็น หรือ probability theory ขึ้นมาเลยครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากเกมพนัน จะกลายเป็นจุดกำเนิดของทฤษฎีคณิตศาสตร์สำคัญขนาดนี้ ที่แบบทุกวันนี้ใช้กันแทบทุกวงการเลย ตั้งแต่ประกันภัย การเงินไปจนถึงวิทยาศาสตร์ แสดงว่าเรื่องเล่น ๆ นี่ก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันเป็นตัวอย่างชั้นดีเลยครับ ที่แสดงให้เห็นว่าปัญหาในชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่เรื่องบันเทิงเนี่ย ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการค้นพบทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ได้
พอมาถึงยุคปัจจุบัน นอกจากลูกเต๋าหกหน้าหรือ ดี ซิก ที่เราใช้กันทั่วไปในบอร์ดเกมอย่างเกมเศรษฐีหรือเกมบันไดงูแล้ว ก็ยังมีลูกเต๋าอีกแบบที่ฮิตมาก ๆ ในกลุ่มคนเล่นเกมกระดานแนวสวมบทบาทหรือ อาร์ พี จี นั่นคือลูกเต๋าหลายหน้าที่เรียกว่า Polyhedral Dice มีตั้งแต่ ดี สี่ ที่เป็นทรงพีระมิดสี่หน้า ดี แปด แปด หน้า ดี สิบ สิบ หน้า ดี สิบสอง สิบสอง หน้า ไปจนถึง ดี ยี่สิบ ยี่สิบ หน้าเลย
ใช่ครับ ซึ่งลูกเต๋าหลายหน้าพวกนี้เนี่ยจำเป็นมาก ๆ สำหรับเกมอย่าง Dungeons and Dragons หรือ ดี แอนด์ ดี เพราะมันช่วยสร้างช่วงของผลลัพธ์การสุ่มที่หลากหลายกว่าแค่ หนึ่ง ใน หก ของลูกเต๋าปกติ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับทำให้กำหนดความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือระดับความเสียหายในการกระทำต่างๆ ของตัวละครในเกมได้ละเอียดยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมีลูกเต๋าแบบพิเศษอื่น ๆ อีกนะครับ ที่ใช้สัญลักษณ์เฉพาะแทนตัวเลขไปเลยก็มี เพื่อให้เข้ากับธีมของเกมนั้น ๆ
โลกของลูกเต๋านี่คือยังพัฒนาไปไม่หยุดจริง ๆ นะคะเนี่ย
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ ลูกเต๋าเนี่ยเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งมาก ๆ ของการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ จากเครื่องมือเสี่ยงทายโชคชะตาในโลกยุคโบราณ ผ่านการเป็นอุปกรณ์สำคัญในเกมการพนัน จนกระทั่งกลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดสาขาวิชาคณิตศาสตร์ ที่ทรงอิทธิพลอย่างทฤษฎีความน่าจะเป็น มันสะท้อนทั้งวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ แล้วก็ความพยายามของมนุษย์ที่จะ เอ่อทำความเข้าใจกับความบังเอิญ แล้วก็โอกาสครับ
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะว่าจากแค่กระดูกข้อเท้าสัตว์เนี่ย พัฒนามาสู่ลูกเต๋าพลาสติกหลากสีหลายทรง หรือแม้กระทั่งลูกเต๋าดิจิตอลในมือถือได้อย่างไร เรื่องราวนี้อาจจะสะท้อนความหลงใหลในโอกาส การสุ่ม แล้วก็การเล่นที่มันฝังลึกอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์เรานี่เองก็ได้นะคะ ลองมองไปรอบๆตัวสิคะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีสิ่งของธรรมดาธรรมดาอีกตั้งมากมาย ที่ซ่อนประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็น่าทึ่งเอาไว้ รอให้เราไปค้นพบอยู่ก็ได้ค่ะ